สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาแล้วนะครับ ทางร้านเราจัดจำหน่ายอุปกรณ์สำหรับรถบรรทุกทุกประเภทนะครับ มีทุกชนิดนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับเซียงกงสระบุรีนะครับผมทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook นะครับ สามารถแอดไลน์แอดเข้ามาสอบถามสินค้าได้ทุกประเภทนะครับ วันนี้มาพบกับหัวเครื่องยนต์นะครับ GIGA ครับ ISUZU GIGA นะครับ พร้อมของแต่งเต็มลำนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญยังไม่มีเจ้าของนะครับ ตอนแรกเป็นหัวสะสมของที่ร้านนะครับ ตอนนี้ใครสนใจอยู่มาเลือกกลับบ้านไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ติดกับพร้อมเครื่อง 6WA นะครับ 330 แรงม้านะครับ สวยทั้งลำครับ ต้องบอกเลยว่านานๆจะเอาชุดแต่งเต็มมารีวิวให้ดูนะครับ ให้ดูรอบๆคันกันนะครับ สวยจริงๆครับ เราขายอย่างนี้นะครับ ไม่ได้แกะชิ้นไหนออกให้เลยนะครับ เอาไปทั้งหมดนะครับ ตอนนี้เราจะรีวิวอย่างละเอียดนะครับ ให้ดูความงดงามนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ปัดเงานะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าได้ขัดจะสวยขนาดไหนครับ ชุดแต่งต้องบอกว่าแท้ทั้งคันนะครับ ทั้งลำนะครับ ครับ กระจกครับ ใครสายของแต่งญี่ปุ่นนะครับ มาเลือกได้เลยนะครับรถที่ดีนะครับ คือรถที่อย่าหยุดแต่งนะครับ <laughs> เอาให้สุดมันต้องตัวนี้ครับ เงาตาแตกครับ ให้ดูภายในกันครับ นี่ครับ หัวจิก้า ญี่ปุ่นแท้ๆครับ เพจครบครับสีเดิมๆครับ สีอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับ สีอย่างนี้คือสีญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ มีมุกนะครับ ข้างในนะครับ คนละงานกับบ้านเราแน่นอนครับ คอนโซลนะครับ ให้อารมณ์วินเทจครับ สวยๆเลยครับ เดิมๆนะครับ ข้างบนนะครับ สวยๆนะครับ โทนดำครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ แต่ก่อนหน้าพามาชมข้างหลังกันก่อนครับ นี่ครับ ปิ๊งนะครับสวยปิ๊งนะครับ พร้อมเครื่อง 6WA นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ชมกันด้วยครับรอชมท้ายคลิปนะครับ นี่ครับชุดแต่งโครเมียมครับ เปิดให้ชมกันครับ ต้องบอกว่า ญี่ปุ่นแท้ๆครับ ดูเพจครับ ใครชอบ original มาเลยครับ ไม่ต้องตกไม่ต้องแต่งไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเติมครับขายอย่างนี้ครับ ใส่หัวแล้วออกไปเฟี้ยวกันเลยครับ ออกงานได้เลยครับ ให้อย่างนี้เลยนะครับ ดูครับประเทศไทยไม่มีหรอกครับ เท่านั้นนะครับ ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ดูภายในครับ แผงได้อารมณ์มากครับคอนโซลได้อารมณ์มากครับ GIGA ทางร้านเรามี GIGA ร่วม50กว่าหัวนะครับมาเลือกได้นะครับสำหรับสาวกนะครับ ประตูแน่นสนิททีเดียวครับ รอบๆอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเครื่อง 6WA นะครับ กางมาให้ดูกันสดๆเลยครับ กับ330แรงม้านะครับ สวยๆนะครับแท้ๆนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับตัวนี้ ครบเซตอย่างนี้เลยนะครับใครจะเอาหัวอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราก็แยกให้นะครับ สวยนะครับ ก่อนครบๆเลยนะครับ มาดูได้ครับ GIGA นะครับ สวยจริงๆ โอเคมาเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่ครับ 6WA นะครับผมลั่นไม่มีไอไม่มีควันนะครับ เอาเลย ครับเสียงกระชากใจชายนะครับ สุดยอดจริงครับ สุดท้ายสุดท้าย โอเค ขอบคุณครับแล้วพบกันครับที่เซียงกงสระบุรีครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะ แท็กชั้นเปล่า